ถามเลย มีแฟนเป็นลม ขำขำ อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่แพร่ค่ะ เป็นคนเหนือเจ้า ใช่ ไม่น่าถามเลย เป็นคนเหนือเจ้า เป็นคนแป้เจ้า ผมก็อยู่เหนือครับ ผมก็คนเหนือ โอ้โห ไหนเหนืออะไร ไหนพูดสิ เหนือมนุษย์มนาเลย เหนือไหนเนาะ เหนือมนุษย์ คนนู้น คนนู้นอะไร เหนือปทุมธานีไปหน่อย มุกห้าอย่าเฮ้ยช่วย มุก5 บาท10 บาทก็เล่น โอ้ พุ่งออก อ้วนคักแท้ มุกแป๊กเลย ไม่แปลกหรอก คนเล่นเยอะ เพิ่งบ่นไปหยกๆว่าตัวเองน้ำหนักขึ้น ตอนนี้ฉันอยากกินหมูกระทะอีกแล้ว ขอบคุณค่ะพี่แมน ขอบคุณค่ะ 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 หุ่นแบบนี้น่ารักแล้วครับ หล่อ พอ มันอ้วนนะ มันอายุอายะนะ โอ้ยตาย เวลาหน้าร้อนมันก็จะเบียดกันนิดนึง พอจบ หน้าหนาวก็น่ารักอยู่ พอมาหน้าร้อนเท่านั้นแหละ กอดอุ่นดีครับพี่แล้วหน้าร้อนพี่จะกอดเหรออย่างเงี้ย ทำอะไรเนี่ย พี่นี้เหรอไม่ได้ทำอะไรค่ะ ฉันนั่งเฉยๆฉันนั่งคุยโม้ไปทั่วไปมั่วไปหมด ใครพี่นิกเหรอ ดูก่อนดูรูปกัน พี่นิก ทิติวุฒิน่าจะใช่แล้วมั้ง สวัสดีค่ะ เออว่างดีนะ ฉันไม่อยากคุยกับเธอหรอกเดี๋ยวเธอก็ทะเลาะกันอีก เธออย่ามาทะเลาะกันเพราะเธอมาไม่ถึงฉันนะอุ้ยขอบคุณค่ะ ทุกคนหลบไปเดี๋ยวผมรับ damage เอง <laughs> แรงมาก ขอบคุณมากนะคะ พี่นิกทำอะไรอยู่ไม่ไปดื่มไป drink ไง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคุยกับหนูได้นะ 99.9นี่เมียมาดูไลฟ์สดแน่นอนรวมทั้งผม เลยเหรอ ระวังเมียจับได้เด้อ โดนแน่ช่างแอร์ โดนแน่ช่างแอร์ในตำนาน ถ้าอยู่ดีๆแล้วพี่หายไปแสดงว่าใช่ละ พี่โดนละ